โอโฮ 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 เฮ เฮ ขั้นตอนที่ 3 คัดคำที่คุณครูกำหนดให้ลงในสมุด ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่ 9 ค่ะ แต่จะคัดอย่างไรคุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคัดคำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
สำหรับขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนคัดคำลงในสมุด เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์นะคะ ดูตรงนี้นะคะเด็กๆ คำสำหรับอ่าน คัดลายมือ และเขียนตามคำบอก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคัดกันเลยนะคะ การทำงานทุกครั้งเราจะต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้วันที่ 16 ก. จุด ย. จุด 64 ย่อมาจากพุทธศักราช 2564 จากนั้นตีเส้นใต้ 2 เส้นแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มเขียนคำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ชอ เอะ เชะ เว้น 2 นิ้วนะคะ ทอ เอะ เทะ เว้น 2 นิ้วค่ะ พอ เอะ เพะ ฟอ เอะ เฟะ ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ มอ เอะ เมะ ลอ เอะ เละ กอ เอะ เกะ กอ อะ กะ เกะ กะ กอ อะ กะ ตอ เอะ เตะ กะ เตะ ออ เอะ เอะ ออ อะ อะ เอะ อะ ชอ อิ ชิ ชอ อะ ชะ ชิ ชะ ปออะปะ ทออุทุ ปะทุ มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ ชออีชี วออาวา ชีวา มออีมี ออาอา มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุ ออาอา มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ อามุทะลุ จออะจะ ดออูดู จะดู งออูงู ดออุดุ งูดุ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆตีเส้นใต้ปิดนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดหน้าใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงกันนะคะเด็กๆ ใครเป็นเด็กหญิงก็เขียนดอจุดดอจุด ถ้าใครเป็นเด็กชายก็เขียนดอจุดชอจุดตามด้วยชื่อจริงเว้น1นิ้วและนามสกุลนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนชื่อโรงเรียนของเราค่ะ นั่นคือโรงเรียนศรีวิทยาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตีเส้นใต้ปิดอีก1ครั้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับงานวันนี้ค่ะเด็กๆ
เมื่อเด็กๆคัดคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปงานที่เด็กๆคัดส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการเขียนตามคำบอก ขั้นตอนนี้เราจะไปทำกันในชั่วโมงซูมวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเด็กๆก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดเขียนตามคำบอกดินสอยางลบไม้บรรทัด และเด็กๆห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ เด็กๆจะต้องหมั่นทบทวนสระที่เราเรียนผ่านไปแล้วบ่อยๆนะคะ และอย่าลืมอ่านคำที่คุณครูพาเด็กๆเรียนไปแล้วอ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆ อ่านย้ำๆนะคะ เด็กๆจะได้เขียนตามคำบอกได้เก่งขึ้นค่ะ และสำหรับในวันนี้วิชาภาษาไทยชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการต้องขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ